โอเคนะครับครับสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะฮะและชาว Dead by Daylight กันทุกคนเลยนะฮะโอ้โห อันนี้เรามาเล่นไอ้นี่ดีกว่า ยังไงอะ เทศกาลหน้ากากวิปริตนะ เรามาเล่นด่านนี้ เราอันนี้เราก็เล่น เพิ่งเล่นด้วยสิ มาใหม่มาใหม่นะ เราก็แบบ ยังไม่รู้อะไรมากนะเกี่ยวกับหน้ากากวิปริตอ่ะอันนี้เราก็ มาเล่นแบบขำๆนะฮะ มาดูกันว่าจะร่วงหรือจะรอด ก็ อาจจะไม่ ลุล่วงหรือว่าอะไรก็ตามนะฮะ อาจจะคุยแบบติดๆขัดๆหน่อยนะฮะ ดูจากคลิปที่แล้วที่เรา ดูกันไปอ่ะ ที่เราเล่นฆาตกรอ่ะ เดอะอะไรอ่ะ เดอะ ที่ตัว ปามีดอ่ะ ปามีดชึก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 อ่ะ อันนั้นก็เล่นมันนะเอาจริง เล่นมันมาก ในสำหรับความรู้สึกส่วนตัวนะผมคือผมชอบเลยอ่ะคือแบบเล่นแบบมันมากอ่ะ คือปลาแบบ ชุงชิงชุงชิงชุงชิง โอเคหน้ากากวิปริต หน้ากากวิปริตนี่ เรามาดูกันเราไม่รู้ด่านจะเป็นยังไงแต่เราก็ พร้อมนะ พร้อมอยู่แล้ว อัปเดตนี้ไม่ควรทำร้ายทีมงาน เทศกาลหน้ากากวิปริต เรามาดูกัน จะรอดหรือจะร่วง นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะฮะ ให้เก็บอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย ฮันแน่ ไม่รู้อะฮันแน่ไปงั้นอะ <laughs> เฮ้ย
Not bad. With my help, you could be the best.
คุณได้รับเชิญ เฮ้ย Trapper ว่ะ Trapper Trapper ทุกคน Trapper นะฮะ เราก็ปั่นเลย อย่างก่อน เจ็บ เจ็บ เพื่อนโดนละ นั่นไงนั่นไงมันอยู่นั่นไง ไล่ตามเพื่อนเราละ ไล่ตามแล้วไล่ตามแล้ว เราก็ไปก่อนเลยนะ โอ้โหร่วงเลยเพื่อนเรา เราต้องปั่นเครื่องนี้ก่อนแล้ว ไม่ได้ตรงนี้เป็นจุดศูนย์แบบ ตรงกลางอย่างเงี้ย มาไหม มาไหม มาเปล่า เฮ้ย ไม่มาว่ะ
I wonder what it's all for.
เขาน่าจะมองไม่เห็นนะ อืม ระดับสายตามันสูงอยู่ โอเคเราไปช่วยเพื่อนก่อนเลย ช่วยเพื่อนก่อนนะ ไม่มีใครช่วยเลย โอเคเพื่อนช่วยแล้ว โอ้โหเรียบร้อยเลยเพื่อน เราปั่นไฟกันเลย อะไรนะนั่นไงอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ข้างล่าง ขึ้นมาไหม ขึ้นมาไหม ไปเลย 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 เฮ้ยนี่ หินเลย เรามีหินเร็วอยู่ หินหินโอเคโอเค โอ้โหอะไรวะ
Hey,
น่ะ
don't give me that look.
รักษาแล้วเปิดโปรง เข้ามาดิครับ เข้ามาดิครับ โอ้ยทำไมวะทีเดียวร่วงเลยเหรอ โอ้โห ทีเดียวร่วงเลยเหรอ อะไรวะ โอ้โหทีเดียวร่วงเลย มันไปแล้วมันไปแล้วโอ้โหสองคนเลยดิ สองคนเลยดิ อื้อหือ โอ้โห เฮ้ยทำไมโดนอย่างนั้นน่ะ โอ้โหโดนรัวๆเลยอะ Help Help me ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เพื่อนเพื่อนช่วยหน่อย เพื่อน เพื่อน Help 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 me Help me please โอ้โหมันก่อตัวแล้วเพื่อน มันก่อตัวมันจะแทงแล้ว เร็วเลยเพื่อนเร็วเลย เร็วเลย โอ้โหเรียบร้อยทำไมทีเดียวร่วงอ่ะ ฮะ ทำไมทีเดียวร่วงอ่ะเขามีนี่เหรอเอ้ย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  อะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ยอมหรอกนะไม่ยอมเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย ไม่ยอมไม่ยอมเว้ย อี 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 เอาจริงถึงฮิวไปก็เท่านั้นนะ เอ้ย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  เรายังไม่รู้ด่านรู้อะไรมาก อื้อหือ มาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อน มาเพื่อน มาเพื่อน เพื่อนมา เพื่อนมาเลยโอเค แจม โอ้โห อะไรวะ เอ้ยไม่โดนเว้ย ไม่โดนเว้ย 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 อื้อหือ นี่เลยคุณฟูเลย คุณฟู คุณฟูอย่างด่วน คุณฟูอย่างด่วน อื้อหือ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อื้อหือ โอเค อือหือ ไม่ เรากากเองนะเออ โอ้โอ้
I think I think you just need to calm down a bit.
อาบดาว ใช่ถ้าตาย ตายแล้ว
<gasps> A party!
เออ ตูบูชายัน โอเค มันต้อง ชนะดิตาที่สองตาแรกไม่เป็นไรแต่ตาที่สองเราต้องรอดดิเออ ตาที่สองเราต้องรอด เราอ่านกฎกติกาก่อน โอ้อันนี้แต้มให้แรกนี่หว่า ให้แรก เรามี600อันนี้600มาละ มาไวจ้า สุดจัดประดับเลยพี่น้องครับอยากจะบอกว่ามาจ้ามาเลยจ้า นะฮะหยิดเข้หน้ากากหน้าใส ของอะไรของทวิน เมอร์เซน หยิดเข้ หน้ากากฆาตกรแฟก คราว ด็อกเตอร์ ของแฮก ของเดอะแฮกเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ จากงานลื่นลม อันเนี้ยหน้ากากเท่ละ ของทวินอ่ะ ของทวินหน้ากากเท่ แล้วก็อะไรอีกอ่ะ นี่ของใคร นี่อันนี้ก็หน้ากากของอดัมอดัมก็เท่นะเนี่ย โอเค มาแล้ว เอ้า you sell one ตอนที่สองเราต้องรอดดิใช่ไหมทุกคน คิดว่างั้นไหม คิดว่าจะรอดหรือจะร่วง เราต้องรอดดิ ทุกคนคิดงั้นไหม เราต้องรอดนะ เราต้องรอดไปจากที่นี่ เราต้องรอด สู้ตาย โอเค โบสถ์น้อยสถานบำบัด โลตัส โอเคเก็บ
Oh, yes, yes.
Yeah yes
Perfect.
yes yes โอเค Yeah ปลดล็อก ทำลายโทเทม เสียงหัวใจป่ะ หัวใจป่ะเนี่ย หยิบเลย ได้สอง ได้สองอัน ได้สองอันได้สองอัน ทำลายโทเทมก่อนเลย ทำลายโทเทมเพื่อนโดนละ เพื่อนโดนเพื่อนโดน เราก็ไอโทเทมนี่มันคืออะไรอ่ะ โอเค ท่านผู้ชมบอกหน่อยมันคืออะไร คืออะไร คืออะไรคืออะไร เฮ้ยไม่ขึ้นว่ะ ไม่ขึ้น มาดิครับ เฮ้ย มองไม่เห็นเราอ่ะ อืม อะไรจะถอนเสาเหรอ ไปปั่นไฟเครื่องนู้นก่อนแล้วกันนะ โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยเลย มันจะมาแขวนเสาเดิมไหมเนี่ย
Nice.
เขาจะมาไหม เขาจะมาไหม มาดิครับ เออ ไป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  มาดิครับ เข้ามาดิครับ อืม เฮ้ยโอ้โหวันนี้ อืม เอ้ยโอ้โหมันเดินย้อน เราไม่ได้ดูหลังด้วยดิ โอ้โหเราไม่ได้ดูหลัง เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะ หมดเงียบซะหน่อย มาเฮลเฮลเฮล เฮล แจมเพื่อนแจมแจมแมวแจมแมวมาก สุดจัดประหลัดบอกไปเลย สุดจัดประหลัดบอกไปเลย อยากจะบอกว่า ฮีนเลยฮีนตัวเอง ฮีนตัวเองแบบไวๆ ฮีนเลย ฮีนแล้ว ฮีนตัวเองแบบไวๆเลย แก้มือสักหน่อยว่า แก้มือสักหน่อย ไหนอยากเจออีกรอบอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ นั่นไงอยู่ข้างบนเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยอยากเจออีกรอบอ่ะไมเคิล เดี๋ยว ยังไม่ได้ฮีนตัวเอง ยังไม่ได้ฮีนตัวเอง มองเขามองเราเขามองเราไม่เห็น เรียบร้อย
We're celebrating something special.
เรียบร้อยเราต้องรอดดิตอนนี้เราต้องรอด มีแค่2ม้วนนะ โอเคเพื่อนเราโดน โอ้โทษที ตื่นเต้นจนไอ หมดเงียบ หมดเงียบเลยฮะย่องเบา ย่องเบาย่องเบา ย่องเบานะฮะย่องเบา ไปเลยเพื่อน ไปเลย ไปเลย เฮ้ย กูเจอมึงอีกแล้วเหรอ เจอมึงอีกแล้ว เฮ้ย โทษโทษโทษเพื่อนโทษโทษ โอ้โหโดนอีกแล้ว ไอเราก็จะโชว์แบบเหนือไงเราจะโชว์แบบ เราโชว์แบบเก่งสุดจัดประหลัดแมวอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ทำไม่ได้ไง เราโดนแขวนอีกแล้ว เอ้ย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 เราต้องรอดเราต้องรอด เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเคเพื่อนแจมแมวมาก แจมแมว ยินเลยยินเลยเพื่อน ยินเลย โอ้ยเพื่อนใจเย็นดิ มันมาแล้วมันจะมาแล้ว มันจะมาแล้วทุกคนหนี หนีจัดเอง จัดเอง โอเคโอเคโอเค มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เอ้ยโอ้โหเราโดน โอ้โห โอ้โห ชิบหายซวยเลยโอ้ ไอ้เหี้ยโอ้ไม่ใช่อุทานอุทาน คำอุทานนะทุกคนโอ้โห คือแบบเป็นอะไรอะไรเบอร์นั้นอะโอ้โห กะว่าจะรอดซะหน่อยโอเคเราก็พอแบบ ทำให้เพื่อน ไอ้นี่ได้นะปั่นไฟได้หน่อยใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเออมั่วๆไปงั้นแหละโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ <laughs> ก็มาโชว์ความกากให้ทุกคนดูนะฮะก็ถ้าเกิดใครชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับผมก็สำหรับวันนี้เอ้ยอย่าเพิ่งดิ เออถ้าเกิดใครมีอะไรก็คอมเมนต์ในใต้คลิปได้นะฮะเออสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
Ew.